ครับ เมื่อกี้มือปิดกล้องไปนะครับ เสียงแหลมกว่าเดิมนะครับ น้ำครับ ฝน จิมาแล้วครับผม นี่ครับ บรรยากาศครับรกครับรกครับเนี่ยครับสะอาด ตรงนี้นิดนึงครับผม นี่ครับ ขับไปเรื่อยครับนู่นครับ มันพาขึ้นไปสนามบินนู่นแล้วครับผม อัดไว้แล้วก็ไปอาศัย Wi-Fi เขาครับ ลงคลิปครับ ของผมอนาถาครับไม่มีเน็ตไม่มีซิมนะครับ เบี้ยไม่มี เราไม่เบี้ย เราก็เน็ตไม่มี ลมแรงมากเลยครับผม ฝนก็ยัง มาเรื่อยๆครับผม ขับรถครับ รถเสียงนิ่มกว่าเดิมไหมครับผม ซ่อมเองครับ คนเราไม่เป็นมาตั้งแต่เกิดหรอกครับซ่อมรถครับ อยู่ที่เราจะศึกษาหรือเปล่า นี่ครับ ทำเรือแน่นครับ แต่ยังเหลือขาดอยู่ 10% นะครับผม อุปกรณ์มันชำรุดนิดนึง น้ำมันก็ ใกล้แล้ว เข็มตกแล้ว ตกเจ็บมากเลยเข็มน้ำมัน เป็นบัฟฟาโล บัฟฟาโลแล้วครับ ตัวเองครับผม นี่ครับไม่รู้เขาปลูกอะไรกันครับผม เนื้อว่า ผักบุ้งกินก็ไม่ใช่ครับ <laughs> ที่นาผมก็มาอย่างนี้ครับมันก็ต้องเข้านี้มาครับผม นี่ครับผมทางมาที่นาครับ ข้าวผมครับ ลงน้ำก่อนครับเบรกไม่ได้ครับ เบรกแล้วมันจะดับ นี่ข้าวผมครับ รถอะไรกันแน่ครับผม มาครับมาชนกันครับ นี่ครับสนามบินนะครับสนามบินครับสนามบินครับ สนามบินเสรีไทยนะครับไม่ใช่เสรีเขมรนะครับ เนื้อที่นะครับจะประมาณนี้ครับผม นู่นยาวไปถึงนู่นนะครับผม นี่ยังไม่สุดยังไม่ครึ่งนะครับผม ที่กว้างนะครับสนามบินนะครับ ด้านนู้นก็ใช่นะครับที่เป็นป่านะครับ ดูความยาวของมันครับ นี่ครับผมจะวัดระยะไปถึงนู่นเลยนะครับผม รถก็จอดไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะรถมันคาดครับ นี่ครับ ไปถึงนู่นเลยครับผม นิ่มไหมครับเสียงรถครับ นี่ขี้เหล็กครับ ถ่ายคลิปด้วยครับหมดแล้วครับผมหากินขอกินขี้ไปผม เหมือนฝนจะมาจริงๆครับผม นี่ครับ เวลากำคาดก็ขออภัยด้วยครับโทรศัพท์มันจะ บิดเบี้ยวนิดนึง นี่ครับ ตรงนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นถนนนะครับ โอ้ยทรมานเหลือเกินครับอีกข้างนี้บิดแล้วครับผมอีกข้างหนึ่งถือมือถือจับคาดไม่ได้ด้วยครับ นี่ครับมีกระท่อมด้วยครับ นี่ครับต่อไปมันก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลนาคูนะครับ เนี่ยผมข้ามมาแล้วนะครับ บรรยากาศก็มันจะฝนตกนะครับ ไม่ได้อายใครครับถ่ายคลิปไปครับเราไม่ได้เดินแก้ผ้าบนถนนซะหน่อยครับ นี่ครับโรงพยาบาลครับใครสนใจเข้าโรงพยาบาลไหมครับ ถ้าสนใจเข้าโรงพยาบาลมาที่นี่ได้ครับผมโน่นครับมีพยาบาลก็ซิ่งมาด้วยครับผม นี่ครับโรงพยาบาลไม่ใช่จะจนนะครับนี่ครับรั้วนะครับรถจอดแถวเลยครับ นี่ครับผม นี่ สนามบินมาถึงนี่เลยนะครับผม ที่โรงพยาบาลก็ไปขอสนามบินมาทำนะครับผม นี่ครับบ้านนาคูครับ จบแค่นี้นะครับผม